Girl, you so fine, wanna make you mine, but you always make you mine. Really wasting all my time, like you's a fucking thot, but I'm still a
โอเคครับผม สวัสดีคนนี้ครับนี่อยู่กับผม PP Man เราจะมาเล่น Buffalo Win นะครับผม วันนี้มาในทุน 5,400 ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาที่ bet ที่ 200 auto ไป 50 ครั้ง ลุย ไป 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 เราจะหากำไรคืน ขอไหลยาวๆ จังไง แล้วไม่ไหล ไป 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 ไหลไปเงินกูไหลไป โอ้โห 600ไป ไป free spin free spin ไม่มาไป ไป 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 ตังกูไป เออ โอ้โห ไป โอเค มา มาอย่างนี้ ต้องไหล ไหลหน่อย โอ้ เงินจะหมดแล้วทุกคน โอเค มา โอ้ 720 มา มา ไป คูณ3โอ้โห ไหลแค่นี้เอง 1,000ครับ ไป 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 เงินไหล เข้า free spin สักครั้งไหม ไม่เข้า แล้ว โอเค มา ขอไหล ไม่ไหลอีกแล้ว โอ้โห แล้วเรียบร้อยหมด 5,400 หมด โอเค นะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับ Buffalo Win ค่าย PG นะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่น ลิงก์ใต้ล่างนะครับผม ผมแนะนำให้เล่นนะครับผม ดูความบันเทิงนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ